สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีไปยังทีมงานรถดำรถแมคโครนะครับ แลนหินพี่น้องแลนลูกลังนะครับ นี่ทีมงาน ทาง บ้านเมืองไพรนะครับ นำทีมโดยเสียก้านะครับพี่น้องเสียก้านะครับ ฟ้ารัตดาทรัพย์นะครับสังกัดทีมงานเพิ่น ก็มี ปอเจริญทรัพย์หรือว่าเสียปลิกดัมซิ่งนะครับมานี่สองทีมงาน มาแลนร่วมกันนะครับ ทางตำบลโพทองเฮานะครับ เทรอบหนองฟ้านะครับอ่าเป็นหนองนะพี่น้องเขาเอิ้นหนองฟ้านะครับทางบ้านนาโพตำบลโพทองเฮานี่ล่ะ อ่าเทรอบหนองถนนที่เพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับ หม่องใดมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเพิ่นเอาหินไปเสริมนะพี่น้อง อ่าอ่าทีมงานเฮากะ มาแต่อำเภอเสนะครับสำหรับทีมงาน เมืองไพรดำซิ่งพี่น้อง เพิ่นก็แยก อ่าออกเป็นสองทีมงานนะครับอ่า ก็คืออ้ายกับน้องแหละพี่น้องอ่าปอเจริญทรัพย์นะครับ นำทีมโดยอาจารย์อนุสรณ์นะครับ เอาเสียปลิกดำซิ่งครับไม่กล้านะครับเจ้ายักษ์เขียว อ่า โตลั่นประจำบ่อทาง อ่ารถดำซิ่งเมืองไพรละพี่น้องเสียปลิกนะครับขันบ่ลั่นบ่แม่นเสียปลิกเด้พี่น้อง เมื่อนี้ก็ มาแลนรวมกันทางตำบลโพธิ์ทองนะครับอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแลนลูกลังนะครับพี่น้องอ่า อันนี้เสียน้อยนะครับ ตัวนี้ร้อยเจ็ดห้าแรงมาครับ อ่ามีแต่รอๆเท่ๆกันเลยพี่น้องสำหรับทีมงานเมืองไพรดำซิ่งเฮานะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า เมื่อนี้ก็อยู่กับโคมัตสุนะครับ เป็นรุ่นหกพี่น้อง พี ซี สองร้อยรุ่นหก รุ่น Advance นะครับ สังเกตง่ายๆครับดากนุ่นๆดากตุนๆนะครับนี่ เอาพอ อืม พี ซี รุ่นหกนะครับ พี ซี สองร้อยนะครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็ โชเฟอร์เฮาก็ เป็นจักรพงศ์นะครับทรงเดชกล้านะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปรับใช้ประเทศชาติ หรือว่าไปเป็นทหารนะพี่น้องเกณฑ์ทหารถือทหาร สำหรับจักรพงศ์นะครับ แต่ว่ามือนี้ เพิ่นลาพักร้อนนะครับ อีกจักสองสามมือเพิ่นจังสิกลับค่ายกลับ สังกัดกรมกองของเพิ่นนะครับ ก็เลยได้โอกาสทีมงาน ไปดึงตัวมาซอยงานซะก่อนพี่น้องสำหรับ จักรพงศ์นะครับ โคมัตสุ พี ซี สองร้อยรุ่นหกนะครับพี่น้อง นี่ใส่เครื่องยนต์โคมัตสุแท้ๆพี่น้องโคมัตสุ อ่า Japan เลยนะครับ อ่าหกสูบ Direct Injection นะครับ หก ดี เก้าสิบห้า แอล อ่า นะครับโคมัตสุ ปั๊มกับโคมัตสุแท้ๆพี่น้อง Japan อ่านำหนักเพิ่นเนี่ย อ่า สั่งมื้อเช้านะครับ ก่อนจะขึ้นเวที <laughs> อ่าพี่น้องอ่า เบาเรียนเบาหัวไปแล้วพี่น้องอ่า น้ำหนักปฏิบัติการเพิ่นก็ยี่สิบตันนะครับพี่น้อง เอาไปแล้วครับเสียน้อยนะครับเมกาตัวนี้ร้อยเจ็ดห้าพี่น้อง อ่ารอรอกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ อ่าปานดนะครับ บ่เห็นหน้าเราจักเทียปานดก็ได้ สบายดีป่ะป๋า สบายดีเนาะครับเนาะ เออ พอเห็นกันจักเถื่อ ครับผม เอาลุยครับลุยลุย <laughs> โอ้เสียงดังแน่จังหน่อยพี่น้องนะทักทายเพิ่นนะครับ อยู่ไกลแน่จังหน่อยเลยเสียงดังเลยนะครับพี่น้อง ครับล็อกกี้ครับร้อยเจ็ดห้าพี่น้อง ป่านดนะครับ หรือว่าปนดบุตรเนียนพี่น้องทางอำเภอเสรภูมิเฮานะครับ ปีนี้เพิ่นหมานเข่าเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเกี่ยวเข่าแล้วเราของเพิ่น นะครับ อ่ะ พีซีรุ่นหก นะครับเป็นรุ่น Advance นะครับพี่น้องแต่ว่าก็เป็น อ่าคุณปู่นะครับอายุเยอะพอสมควรแล้วล่ะพี่น้องอ่าสำหรับ โคมัตสุรุ่นหกนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็น Advance control สั่นนะครับพี่น้อง อ่าน้ำหนักปฏิบัติการยี่สิบตันนะครับ อ่าใบแท็กรองรับการกระดกหรือว่า roller นะครับ roller นี่ใส่เจ็ดลูก carrier สองโตนะครับ ใบแท็กแปดสิบเส้น อ่า boom arm เสริม สามแฉกนะครับ อ่าบ่มีพันเหล็กนะครับ ปุงกีก็ อ่าก็เบิ้งเบิ้งก็ใหญ่อยู่เรียล่ะพี่น้อง น่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุด แปดสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็บ่ค่อยเห็นเท่าไรพี่น้องสำหรับรุ่นหกนะครับ น่าจะ บ่มีผลิตออกมาให้ เอาได้เห็นอีกแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีแต่ตัวใหม่ๆออกมาพี่น้อง เป็นเครื่องคมมันหลอกคมมันเลี้ยวเบิดแล้วนะครับพี่น้องสำหรับ รถขุดตัวใหม่นะครับ บ่ใครมีนะครับสำหรับไดเรก ส่วนน้อย ทหารมาใส่คอมมันเลี้ยวสี่สูบกันนะครับ เพราะว่าเฮ็ดให้ประหยัดนะครับ เอาไปแล้วครับพี่ล็อก นะครับ แล่นไปทางหนองฟ้าเฮาทางตำบลโพธิ์ทองพี่น้อง ถมทางนะครับ ร้อยเจ็ดห้านะครับ ลูกลังสวยๆพี่น้อง อ่าเริ่มสิแล่นกันได้แล้วนะครับฝนก็ บ่น่าจะมีมาตกอีกแล้วหรอพี่น้อง โอ้ตัวนี้สีอยากออกแดงแดงเลือดหมูนะครับ เสียปุงนะครับ เสียปุงนะครับทางอำเภอเสรภูมินะครับนี่ เขาแก้ปุง ตัวนี้สองร้อยสิบแรงม้าครับเข้ามาเร็วนะครับ โอ้กัปตันอเมริกา อึ๊บโอ้เดาจึงจึง ตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่องเขามาเร็วนะครับพี่น้อง ฟังแล้วน่าจะเป็นคอมมาเร็วนะครับ สองร้อยสิบแรงม้า กะแล่นไกลอยุดเติบอยู่พี่น้อง ได้นั่งถ่านั่งรอกันจักหน่อยอยู่นะครับ เพราะว่ารถดำเขาก็แล่นหกคันนะครับมื้อนี้ ทีมงานเมืองไพรดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง อากาศก็อยากล่มล่ม อยากคึมคึม มีเอาเอาจักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสิ้นเดือนนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ดตุลานะครับพี่น้องสามสิบเอ็ดตุลาคม วันสิ้นเดือนวันสุดท้ายนะครับ อ่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อโชคมื้อหมันพี่น้อง นะครับ ผู้ใดสิเสี่ยงดวงเสี่ยง โชคอะอ่ามื้ออื่น นะครับ อ่าขอให้ โชคโชคมันมันกันสุขูสุขคนนะครับพี่น้อง เอาเสียนัดครับพี่ล็อกนะครับร้อยเก้าสิบห้าแรงมานะครับ รอรอเลยพี่น้อง พี่ล็อกในตำนานนะครับ ยังรอยังแรงเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้สังกัดฟ้าระดาทรัพย์นะครับสำหรับเสียนัด ที่ขับรถก็จะแคบจักหน่อยนะครับพี่น้อง เออ เพิ่นบ่ได้ เฮ็ดหม่องกลับรถไว้นะครับ ล็อกกี้ แต่งรอๆแต่งเท่ๆนะครับ มาแต่อู ลัดดาประดับยนต์นะครับ ทางชุมพลบุรีนะครับพี่น้องสำหรับ อ่าพี่ล็อกตัวนี้ อูเดียวกันกับเสียนุดัมซิ่งนะพี่น้องอ่าล็อกกี้คือกัน หรือว่าเจ้าม่วงเมืองไพรวันนี้ยังไม่เห็นมาเลยนะครับ แต่ว่ากะ ว่าจะมาอยู่พี่น้องแต่ว่าพอท่านเห็นสอดเลยนะครับ อ่าคันเสียนุดัมซิ่งมากะ จะมีรถรวมแลนน้ำกันเจ็ดคันนะครับ ลมก็จะแห้งจักหน่อยพี่น้องโอ้ อ่าขันเสียงลม รบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้องเอ้ย เริ่มสิเข้าหน้าหนาวกันแล้วนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับพี่น้องอ่าเดือนหน้าเดือนมื้ออื่นนี่ก็สิเป็น อ่าพฤศจิกานะครับ เริ่มจะ เข้า ฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับก็มีเป็นบางส่วนแล้วพี่น้อง นะครับ อ่าไปแล้วครับพี่ล็อกเนี่ยร้อยเก้าสิบห้าแรงมาครับ เครื่องยนต์นี่หกสูบนะครับตัวนี้ หก เอช อี หนึ่งนะครับ พี่ล็อกร้อยเก้าสิบห้าแรงมา อ่ะ โซเฟอร์เฮากะ จกขี้หินกองไว้ทานะครับ ขวดหินไว้ทา อ่า ตัวทีมงานสิกลับมาฮอดก็ใส่เวลาโดนอยู่พี่น้องแต่ละขั้นก็ไป ไปกลับก็น่าจะอยู่ประมาณแปดกิโลพี่น้องไปกลับนะครับ อ่ะเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ลากันซ้ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าคลิปหน้าจังกลับมาพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับสมบัติดั้มซิ่งนะครับเป็นผู้เว้าผู้จาสู่พี่สู่น้องได้ฟังกันมื้อนี้ ขอให้พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆกันสุขสุขคนนะครับพี่น้อง มืออื่นก็เป็นมือหวยออกนะครับ ให้โชคให้หมานสุขคนนะครับ กิจการรุ่งเรืองมั่นคงพี่น้อง สวัสดีครับ